น้องเต้นพร้อมยัง
ครบแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วก็มานั่งเลย
ก็ครบแล้ว
เอาด่านเลือกด่านเลย
ดาวนี้
เยี่ยมจริงๆมา
โอเค เราจากวันนี้
เอา let's go ไปเลย
เราเรา
น้องเต้น
เราจะ
เล่นเกมนี้แข็งนะเล่นเกมนี้แข็งนะ อย่านะอย่านะอย่านะ
เรา อย่า อย่า
แหมทำไมเล่นคล่องจังเลยคราวนี้นี่ไงโอ้ยโอ้ยยิงไม่โดน
อย่านะ อย่าอย่านะ
ยิงไม่โดนกดคลิกขวาสิเอ้ยอย่ายิง
บีโบ
นี่ไงนี่ไง
บีโบ บีโบรุ่นไม่ได้สักที เอส ซี
อืม นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะน้องเต้นโอ้โถโอ้
หน่อยแน่ อย่า หน่อยหน่อยหน่อยแน่
ยิงเข้าวังไหมเนี่ยฮะน้องเต้นน้องเต้นกดคลิกขวาด้วยสิกดคลิกข้างขวา
หน่อยแน่ ขอ
จะได้เติมลูกกระสุนให้
นี่แน่
ถ้ายิง
นี่แน่นี่แน
เดี๋ยวแล้วเราก็ต้องเติมลูกกระสุนด้วยสิ
่ หนูต้องก็
สวัสดีฮอฟฟี่ เอายิงมาสิครับพี่เอาโถ กลางหน้าแสกๆอันเนี้ย โป๊ะโป๊ะ เพลงมันสไตล์คุณไม่ต้องถามถึงสุขภาพเราไม่ต้องถามไม่ต้องถามไม่ต้องถามเลย
อย่าอย่า
รู้สึกว่ามันไม่ไม่น่าจะใช่เกมพวกแปดบิตนะ แต่ถ้ายิงไปแล้วก็ตายแน่นอนฮะ
นี่ เป็นใครตัวแมวเลยเนี่ย
อ๋อ
แท็กซี่แน่
เฮ่มาห้องมาเฮ่ใส่
มา
โอ้นี่ฮะฮะฮะ
มา
แต่ไม่รู้ชอบยิงโคมไฟเล่นสนุกดี
มา อยู่ดีเดียว
เกมในตำนานเกมในตำนานเกมในตำนาน reload เลยนะ reload reload reload
ลีโร่ลีโร่
พี่นี่ครับพี่ โคมไฟเล่นเออยิงมาสองตัว ยิงมาสิเอาตัวอีกตัวนึง
ใจยิงคน
ไม่ยิงคนที่ไม่มีปืนหรอกนะมันคือตัวประกัน มันคือตัวมันคือตัวประกันเออเรียกไม่ถูกสักที
มันคือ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 คน
บอกตัวประกันนะจ๊ะอย่ายิง ถ้ายิงเมื่อไหร่เนี่ยมันจะโดนยิงตายเนี่ยเลย ยิงร้านเข้าพังหมดน่ะ มีอะไรให้ยิงก็ยิงหมดน่ะ ขึ้นรถสิครับแหมขึ้นรถชอบฉากนี้มากเลย
นี่เนี่ยนี่เนี่ย อะไรเปี้ยวเปี้ยวเปี้ยว ว้าเปี้ยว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  มัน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 
ตอนแรกๆเนี่ยก็เริ่มคล่องมากเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าพอได้น้องเต้นมาอยู่ด้วยเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่ค่อยคล่องเลย เล่นไม่เคยผ่านสักที
อย่าอย่า
โอ้ Miss Life โอ้
เดินใหญ่ยิงคนที่มันไม่มีปืนสิปะโถ
เสียไปหนึ่งชีวิต ไม่ได้ยิงสักหน่อยแต่เต้นน่ะช่วยกันยิงหน่อยสิเอาโถ
โอเค เลยนี่เนี่ย
ช่วยกันยิงหน่อยสิ เอาเต้นยิงนะคราวนี้ เจมไม่ได้ยิงเลยตุ้ม
เดี๋ยว
เอออย่าจับจูสิ นี่
ไม่ไม่
บ้าง
บู
โอ้
อ่าปะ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 โอ้ยโอ้โหปูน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 เอือ
โอ้ ไป นี่แน่
จบ
นี่แน่
จบชีวิตกันดีกดจิโอ้โหเหลือหนึ่งชีวิตแล้วเหลือหนึ่งเครดิตแล้วนะ
ยังไม่ ยังไม่เห็นจะจบเลยยังยังไม่เห็นยัง
เหลือเหลือหนึ่งเครดิตแล้วนะเหลือหนึ่งเครดิตแล้วนะ
ยัง
มึงเต้นนะเหลือหนึ่งเครดิตแล้วนะ
ยัง เหลือ เหลือเหลืออีกจะหมดแล้ว
คนนี้อย่าตายนะเต้น
เหลืออีกจะหมดแล้ว นี่ นี่แหละนี่แหละ นี่แหละนี่แหละ นี่แหละ นี่โดน เจ้าเจ้าดิ
น้องเต้นเหลือศูนย์ชีวิตแล้วนะก็ต้องรักษาชีวิตเอาไว้ให้ดีนะ
ยิงโดนขายิงโดนขา ยัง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 ไม่ได้หน ยัง ยัง ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้โดนเห็น ยัง Rubbish Rubbish อาบัสอาบัสอาบัส อะไรอะไรบาร์บี้
บ๊อบบี้บ๊อบบี้เป็นหมา
Somebody help me! ดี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 
โอ้ยจบแล้วของเรา
ของเราเนี่ย
โอ้ยน้องเต้นตายช้าจริงๆเลย เอื้อ
ของเราตายแน่
อืม
ยิงอีกสองนาง
โอ้
อ๋อ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
สามสี่
เอ้ยเราได้แรงแปดโอ้
พันเต็ด
เมื่อกี้ เป็น เป็นอะไรที่เยี่ยมยอดมากโอเคจะเลิกไหม
จะลอก
งั้น